เธอชื่อฝ้ายครับ เธอเป็นแม่ค้ามือใหม่ ขายมินิเค้กและเครปเค้กที่ตลาดร่ำรวยเงินทอง เธอต้องการพัฒนาฝีมือให้ดีกว่านี้
ตีมาตั้งนานแล้วเนี่ยไม่เห็นขึ้นสักทีเลย เฮ้ยไม่รู้จะทำยังไงแล้วเนี่ย แย่จริงๆดูสิ
เธอเห็นในช่องทางออนไลน์ว่า Rich Product มีผู้เชี่ยวชาญที่ให้คำแนะนำในการใช้ผลิตภัณฑ์และการทำขนม เธอจึงไม่รอช้ารีบติดต่อเข้าไปขอความช่วยเหลือทันที
สวัสดีค่ะอาจารย์อ้อมค่ะ
สวัสดีค่ะอยากติดต่อหาผู้เชี่ยวชาญด้านเบเกอรี่ของบริษัท Rich Product ค่ะจะสอบถามเกี่ยวกับการตี ริชส์ ซันวิปอะค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์อ้อมพอดีหนูอยากขอคำแนะนำในการใช้ ริชส์ ซันวิปอะค่ะพอดีหนูหาข้อมูลจากในอินเทอร์เน็ตอะค่ะมาเยอะมากๆเลยแต่คือหนูไม่รู้ว่าข้อมูลที่หนูหามาค่ะถูกต้องไหมเลยจะมาขอคำแนะนำจากอาจารย์อ้อมเพิ่มเติมหน่อยค่ะ
มีปัญหาถามมาได้เลยนะคะ
แล้ววิธีการคลายเย็นที่ถูกต้องอะค่ะต้องทำยังไงบ้างคะ
วิธีการคลายเย็นสินค้านะคะ ก่อนอื่นตอนที่เราซื้อมาเราต้องเช็คก่อนว่าสินค้าที่เราได้รับมาเป็นสินค้าที่มีสภาพแข็งอยู่นะคะ ไม่ได้แบบละลายไปบางส่วน เพราะตัวนั้นมันอาจจะทำให้สินค้าไม่มีคุณภาพค่ะ ทีนี้นะคะ หลังจากที่เราได้รับสินค้าเราก็จะเอาสินค้าไปทำละลายในช่องธรรมดานะคะ อยู่ที่ประมาณ แปดถึงสิบสอง ชั่วโมง หรือว่าเราทิ้งไว้ข้ามคืนเลยค่ะ แล้วค่อยนำมาใช้ อุณหภูมิที่เหมาะสมก็อยู่ที่ประมาณ สองถึงเจ็ด องศาค่ะ
พอดีฝ้ายมีงบจำกัดอะค่ะใช้เครื่องตีมือถือได้ไหมคะแล้วมันแตกต่างยังไงกับเครื่องตีตั้งโต๊ะคะ
คำถามนี้ดีมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่ามีแบบไหนขนาดไหนบ้าง เพื่อจะได้นำไปใช้ให้ถูกวิธีค่ะ โอเคนะคะ เราก็มาดูขนาดของเครื่องกันนะคะ จะได้เข้าใจแล้วก็นำไปใช้ให้ถูกวิธีนะคะ อย่างตัวนี้ก็จะเป็นขนาด ห้า ลิตรนะคะ ซึ่งเหมาะกับการตีครีม หนึ่ง แพ็คนะคะ ส่วนตัวนี้จะเห็นว่าเป็นเครื่องมือถือเหมือนกันแต่นะคะ จะเห็นขนาดของหัว ซึ่งจะมีความต่างกันเยอะมาก ตรงนี้ซึ่งมองว่าเคยคุยกับลูกค้าและเจอปัญหาเนี่ยเยอะมาก เครื่องตีมือถือ เพียงแต่เราไม่เคยคุยถึงขนาดของหัวที่เราใช้ตีนะคะ ตัวนี้สำคัญมากเพราะว่า อ่าเราจะใช้ตอนตีเนี่ยครีมก็จะจับอากาศ อย่างตัวนี้เขาทำงานได้น้อยกว่า แล้วก็แรงกำลังก็จะน้อยกว่า ฉะนั้นอีกอย่างหนึ่งก็คือภาชนะที่เราใส่ครีมนะคะ ต้องเลือกให้เหมาะสมอย่างตัวเล็กเนี่ยอาจจะใช้อ่างที่เล็กลงนิดนึงนะคะ แล้วก็ตัวที่ใหญ่ก็รองรับได้ขนาดนี้ ฉะนั้นการที่เราเลือกถ้าเราเลือกตัวเล็กแล้วก็ใช้อ่างที่ขนาดที่มันโตขึ้น พื้นที่ในการขยายเยอะ การจับอากาศค่อนข้างยาก ฉะนั้นทำให้ครีมตั้งยอดไม่ดีนะคะ ส่วนปริมาณของเนื้อครีมนะคะ ตัวนี้ที่เราบอกว่าหนึ่งแพ็คใช่ไหมคะ ตัวนี้อาจจะห้าร้อยกรัม ตัวนี้ประมาณแค่สามร้อยกรัมเท่านั้นค่ะ
แล้วอาจารย์อ้อมพอจะมีเทคนิคหรือว่าเคล็ดลับดีๆในการตีริชส์ ซันวิปให้อยู่ตัวนานบ้างไหมคะ
เดี๋ยวเราจะแนะนำไปพร้อมๆกับดูการตีเลยนะคะ อย่างที่เราคุยกันเมื่อกี้ขนาดตัวนี้เราก็จะใช้ประมาณห้าร้อยกรัมนะคะ ครีมหลังจากที่เราทอเสร็จนะคะ เราก็เขย่านะคะ แล้วก็เปิด ทีนี้การตีนะคะ ตอนแรกๆก็ค่อยๆตีเพื่อให้ครีมค่อยๆจับอากาศนะคะ ส่วนของครีมก็จะข้นขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ตั้งยอดนะคะ เดี๋ยวพอตั้งยอดเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าตั้งยอดประมาณไหนเพื่อทำอะไรนะคะ
พอดีหนูตีในห้องครัวที่ไม่มีแอร์ค่ะ แล้วอากาศร้อนร้อนแบบนี้ค่ะ อาจารย์อ้อมพอจะมีคำแนะนำเพิ่มเติมไหมคะ
ดีเลยค่ะนะคะ การตีแบบนี้แนะนำให้ตีในห้องที่มีแอร์นะคะ แต่ถ้าในกรณีที่ไม่มีเราก็จะมีตัวช่วยของเขานะคะ ก็มีภาชนะนะคะ ใส่น้ำแข็งนะคะ เพื่อให้ในส่วนของครีมมีความเย็นอยู่นะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นส่วนของน้ำแข็งแล้วก็น้ำ การที่เราใช้ก็ใช้อย่างนี้เลยค่ะ นี้นะคะ ก็ตีไปเรื่อยๆจนส่วนผสมตั้งยอด แต่ก่อนที่เราจะเริ่มทำเราก็ต้องไม่ลืมนะคะว่าภาชนะต้องสะอาดนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็อาจจะเอาอ่างแช่ในตู้เย็นนิดนึงนะคะ เพื่อให้อ่างมีความเย็นช่วยในการเก็บความเย็นของเนื้อครีมด้วยนะคะ ลักษณะแบบนี้นะคะ ก็เป็นการตีตั้งยอด ซึ่งสามารถเอาไว้ผสมทำเป็นมูสได้นะคะ และเดี๋ยวเราจะตีต่อเป็นตั้งยอดกลางนะคะ ลักษณะแบบนี้นะคะ เราถือว่าตั้งยอดกลางนะคะ ตัวนี้สามารถเอาไว้เวลาเราจะผสมสีนะคะ เพราะว่าการที่เราหยดสี เรามีการคนซ้ำครีมก็จะเฟิร์มขึ้นนะคะ จะเห็นนะคะว่า ตอนนี้ครีมจะเริ่มแน่นขึ้นนะคะ มีริ้วรอยตะกร้อนะคะ เฟิร์ม แต่ ยังไม่แน่น ยังไม่เหมาะกับการใช้งานนะคะ ลักษณะเนื้อครีมแบบนี้เราต้องตีต่อจนกว่าเนื้อครีมจะแน่นและเงานะคะ นี่นะคะ ซึ่งเนื้อครีมจะค่อนข้างแน่น เดี๋ยวเราจะเอาพายนะคะ ลองตักกันดู จะเห็นนะคะว่าครีมค่อนข้างแน่นแล้วก็เฟิร์มนะคะ ตรงนี้ถึงจะเหมาะกับการใช้งานจริงๆ เพราะว่าตัวนี้ค่อนข้างมีการอยู่ตัวสูง ฉะนั้นอาจจะต้องตีให้ครีมเขาแน่นถึงจะนำไปใช้งานนะคะ ตัวนี้นะคะครีมหลังจากที่เราตีเสร็จเรียบร้อย ก่อนนำมาใช้มาปาดหรือมาตกแต่งหรือมาทำเครปนะคะ แนะนำให้เอากลับไปเข้าในตู้เย็นอีกรอบหนึ่งเพื่อให้ความเย็นของเนื้อครีมกลับมา จะได้ใช้ครีมอย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดนะคะ
แล้วการตั้งยอดของแต่ละแบบอะค่ะต่างกันยังไงบ้างคะ
ก็นะคะ เดี๋ยวสรุปกันอีกรอบนึงนะคะ จากที่ตีเมื่อกี้เราจะมีตั้งยอดอ่อนนะคะ ตั้งยอดกลาง แล้วก็ตั้งยอดแข็งนะคะ การตั้งยอดอ่อนเราอาจจะตีเตรียมไว้สำหรับผสมทำเป็นมูส ช็อกโกแลตมูส สตรอเบอรี่มูสนะคะ ส่วนตั้งยอดกลาง เราตีแล้วสามารถเอาไปผสมสี เพราะว่าการผสมสีเรามีการคนซ้ำนะคะ ทำให้ครีมมันจะแข็งขึ้น หรืออาจจะเอาไว้ตกแต่งเหมือนเป็นรูปหยดน้ำนะคะ เนื้อครีมก็จะแบบตั้งยอดอ่อนได้สวยนะคะ ส่วนการตีที่แน่นและ firm ช่วงสุดท้ายนะคะ ตัวนี้เอาไว้ปาดตกแต่ง เอาไว้ทำเครป หรือว่าเอาไว้แต่งเค้กโดยทั่วไปที่ทำเป็นเค้กชิ้นสามเหลี่ยมก็ได้ค่ะ ทีนี้นะคะ บางครั้งเราอาจจะเจอปัญหาครีมที่เป็นฟอง มันจะเกิดจากอาจจะอาจจะเกิดจากการหนึ่งคือครีมความเย็นไม่ค่อยดี เรามาตีปุ๊บมันไม่ค่อยจับอากาศ หรือการตีที่ไม่ถึงจุดที่เหมาะกับการใช้งานนะคะ อย่างเช่น ตีแค่พอตั้งยอดเหมือนมีการจับอากาศแต่เนื้อยังไม่ firm นะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งในกรณีที่เราตีไม่ขึ้นนะคะ ตีแล้วเหลว ตัวนี้ไม่ต้องไม่ต้องทิ้งนะคะ เราเก็บไว้แล้วค่อยทยอยแบ่งบางส่วนมาตีกับครีมตัวใหม่นะคะ เพื่อให้มีการตั้งยอดที่สวยงามเหมือนเดิมนะคะ ในกรณีนี้นะคะ จะแนะนำเป็นสองวิธี วิธีหนึ่งคือเอาส่วนที่เราตีไม่ขึ้นนะคะ ไปเก็บในแช่ อาจจะแช่เย็นให้เย็นจัดๆ หรือแช่แข็งได้สักแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วค่อยนำมากลับมาตีใหม่นะคะ อีกส่วนหนึ่งถ้าเราคิดว่าเราตีใหม่แล้วอาจจะเนื้อไม่สวยหรือไม่พอใจอาจจะนะคะ เราเอาตัวใหม่ที่เราจะใช้ตีเทในอ่างที่เราจะตีนะคะ แล้วก็เอาส่วนที่ไม่ขึ้นนะคะ แบ่งมาผสมนิดนึงนะคะ แล้วก็ค่อยตีใหม่
ควรแต่งรสชาติเพิ่มเติมไหมคะ
สำหรับตัวนี้นะคะ จะมีความหวานพอดีอร่อยลงตัวค่ะ
อยากให้อาจารย์อ้อมช่วยแนะนำเรื่องการผสมสีหน่อยค่ะ
ตัวนี้นะคะ เป็นครีมที่ตั้งยอด ตั้งยอดอ่อน ตั้งยอดกลางนะคะ จะยังไม่แน่นเท่ากับการเอามาปาดและตกแต่งนะคะ ตัวนี้ก็เหมาะกับการผสมสี ซึ่งเวลาเราใส่สีไปเนี่ย เราต้องมีการคนซ้ำนะคะ ครีมก็จะแน่นขึ้นนะคะ แล้วก็การผสมสีค่อนข้างได้เยอะประมาณ หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ว่าเราต้องการความเข้มของตัวสีไปทำอะไรนะคะ สีนะคะ เราก็หาได้ทั่วไปอะค่ะ ก็เป็นสีน้ำนะคะ ตัวนี้เราก็ใส่ผสมพอเราคนนะคะ เนื้อครีมจะเห็นว่าเขาจะแน่นขึ้นก็ประมาณนี้นะคะ
หากต้องการให้ ริชส์ ซันวิป เป็นรสชาติต่างๆค่ะ ต้องทำยังไงบ้างคะ
ถ้าเราดึงครีมออกมาเพื่อเป็นรสชาตินะคะ เราก็สามารถผสมไซรัปนะคะ แล้วก็ filling หรือว่าตัวน้ำเชื่อมก็ได้นะคะ อย่างตัว filling เนี่ยเราใส่ได้ประมาณ สอง สองถึงหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อย่าง อย่างหนึ่งต่อหนึ่งเนี่ยก็หนึ่งร้อยต่อหนึ่งร้อย หรือต้องการเข้มข้นเพื่อไปใส่เป็นไส้ก็อาจจะเป็น สองร้อยต่อหนึ่งร้อยได้นะคะ เพราะว่าตัวนี้จะค่อนข้างทนกรดในการที่เราผสม ส่วนผงโกโก้นะคะ โกโก้เนี่ยเราสามารถผสมได้สองแบบ คือถ้าเราตีแพ็คใหญ่ คือตีทั้งแพ็ค เราสามารถเอาผงโกโก้ใส่ไปตั้งแต่ขั้นตอนแรก ตี speed ต่ำให้ส่วนผสมเข้ากัน แล้วก็ตีตั้งยอด แต่ในกรณีที่เราตีหนึ่งแพ็ค แล้วก็แบ่งผสมหลายๆรสชาตินะคะ ก็อาจจะเอาโกโก้เนี่ยไปผสมกับน้ำให้มีความเข้มข้นก่อนนะคะ แล้วก็มาผสมกับครีมที่ตีตั้งยอดแล้วค่ะอันนี้จะผสมให้ดูเป็นสองส่วนนะคะ ส่วนแรกเราต้องการแค่นี้นะคะ เราก็ใส่แล้วก็คน ซึ่งเราก็สามารถเพิ่มให้ส่วนของรสชาติมันเข้มข้นขึ้นได้นะคะ ใส่เข้าไปอีกเป็นอาจจะสองต่อหนึ่งนะคะ เพราะว่าส่วนนี้เขาสามารถทนกรด เนื้อก็จะสวยเหมือนเดิมนะคะ ไม่มีการแตก ตัวนี้นะคะก็จะผสมผงโกโก้ที่บอกไปเมื่อกี้ค่ะว่าถ้าเราตีทั้งแพ็คนะคะ ตัวนี้หนึ่งแพ็คเราก็ผสมผงโกโก้ได้หกสิบกรัม แต่ในกรณีที่เราตีเสร็จแล้วตั้งยอดแล้วนะคะ เราผสมเราต้องเอาโกโก้เนี่ยผสมกับน้ำให้ลักษณะเป็นเนื้อครีมอย่างนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยผสม ส่วนถ้าใครสะดวกนะคะ จะใช้ช็อกโกแลตซอสได้ไหมได้ แต่ต้องระวังเรื่องความหวานนะคะ เพราะว่าตัวซอสเนี่ยก็จะมีเปอร์เซ็นต์น้ำตาลอยู่แล้วนะคะ นี่เลยค่ะ
แล้ววิปปิ้งครีมที่ยังไม่ได้ตีอะค่ะ เก็บยังไงดีคะ
ก็ตัวนี้นะคะ สินค้าแช่แข็ง พอเรามาละลายเสร็จนะคะ ยังไม่ได้เปิดก็ไว้ได้สองสัปดาห์ค่ะ แต่ถ้าเปิดแล้วนะคะ ก็เหลือแค่สัปดาห์เดียวค่ะ
ส่วนวิปปิ้งครีมที่ตีแล้ว เก็บเอาไว้ใช้ครั้งต่อไปยังไงดีคะ
ส่วนครีมนะคะที่เราตีแล้ว แล้วก็เหลือจากที่เราใช้เสร็จนะคะ ถ้าภายในสามวันนี้เราได้ใช้ เราก็เก็บไว้ในตู้ธรรมดา แต่ถ้าภายในสามวันเราไม่ได้ใช้นะคะ เราก็อาจจะเก็บใส่ถุงพลาสติกนะคะ หรือใส่กล่องภาชนะอย่างนี้นะคะ ที่มีฝาปิดที่อะไรเรียบร้อยเพื่อนำเข้าตู้แช่แข็งนะคะ แล้วค่อยเอาออกมาใช้ นะคะ ครีมที่เหลือเราก็สามารถเก็บใส่ในกล่องที่มีฝาปิดมิดชิดนะคะ เพื่อไม่ให้กลิ่นอื่นๆเข้ามาโดนครีมเรานะคะ
แล้วถ้าหนูปาดบนเค้กแล้ว แต่ยังไม่ได้นำไปขายเลยอะค่ะ เค้กนั้นจะเก็บไว้ได้กี่วันคะ
ถ้าเราปาดเค้กเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เค้กก็อยู่ได้ประมาณสามวัน แต่ถ้าในกรณีที่เราปาดเสร็จแล้วยังไม่ตกแต่งอะไร เราสามารถเก็บในตู้แช่แข็งก่อนที่จะนำมาตกแต่งได้นะคะ
หนูว่าจะทำเครปเค้กเพิ่มเติมอะค่ะ อาจารย์อ้อมพอจะมีคำแนะนำในการตีครีมสำหรับขายในตลาดนัดบ้างไหมคะ
ส่วนถ้าเราจะเอาครีมมาห่อกับเครปนะคะ เราก็ต้องตีตั้งยอดแน่นนิดนึง เหมือนกับที่เราสาธิตไปช่วงแรกอะค่ะ เพราะว่าการที่เราห่อเราห่อเครปต้องให้เนื้อค่อนข้างแน่นนิดนึงนะคะ มันจะได้ทำทำงานง่าย แล้วก็ทรงตัวเป็นรูปที่สวยงามด้วยนะคะ นะคะ หลังจากที่เราห่อเครปเสร็จนะคะ อาจจะห่อเป็นสองรูปแบบแบบนี้เป็นเครปชิ้นนะคะ ก็ใส่กล่องแล้วขายได้เลย ส่วนตัวนี้นะคะ เราม้วนแล้วก็พักเข้าในตู้เย็นก่อน เพื่อให้ครีมเซ็ตตัวแล้วค่อยมาตัดเป็นชิ้นๆนะคะ แล้วก็วางอีกด้านหนึ่งนะคะ ก็หลังจากที่เราม้วนเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราพักเข้าในตู้เย็นให้ส่วนของเครปม้วนเราเซ็ตตัวนะคะ แล้วก็จะได้ตัดออกมาเป็นชิ้นแบบนี้นะคะ
ถ้าอนาคตหนูกิจการรุ่งเรือง แล้วเพิ่มเมนูน้ำด้วยค่ะ หนูสามารถใช้ ริชส์ ซันวิป top ด้านบนเครื่องดื่มได้ไหมคะ
ถ้าในกรณีที่นะคะเราจะเอาไป top เครื่องดื่มนะคะได้นะคะ หลังจากที่เราตีเสร็จก็ตีระดับสามซึ่งตั้งยอดแน่นนิดนึงนะคะ แล้วก็ใส่ถุงเตรียมพร้อมใช้งานแบบนี้นะคะ เอาไว้ใส่ในลังน้ำแข็งก็ได้ แล้วก็เอาไว้บีบตอนที่เราจะขายเครื่องดื่มได้เลยค่ะ
ต้องขอบคุณอาจารย์อ้อมมากๆเลยนะคะ ที่ให้ข้อมูลครบถ้วนสำหรับมือใหม่อย่างหนูจริงๆค่ะ หนูขอเอาข้อมูลเนี้ยค่ะ ไปบอกต่อแกงแซ่บ ของหนู
ด้วยความยินดีค่ะ ถ้ามีปัญหาเพิ่มเติมนะคะ สามารถสอบถามได้ที่ ศูนย์ สอง สอง หก สี่ ศูนย์ สอง หก หนึ่ง ถึง สี่ ในเวลาทำการนะคะ หรือ ไลน์ at list product th ค่ะ
แล้วฝ้ายก็กลายเป็นแม่ค้าเบเกอรี่ตัวท็อปสมใจ